ข่าวดีแชร์ได้
หมวดไผ่ทหารช่วยเหลือประชาชน ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆ ถือว่าเป็นคลิปที่ได้รับความชื่นชมเป็นจำนวนมาก ทำให้หัวใจชุ่มชื่นไม่น้อย ภูมิใจและตื้นตันใจที่ทำสิ่งดีๆให้สังคม อย่างหมวดไผ่ทหารชายแดนใต้ ขวัญใจเด็กๆและคนยากที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศและประชาชน ยังเอาเวลาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน ได้ลงพื้นที่มอบข้าวสารแพมเพิร์สและนมผงให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
กินได้สักกี่วันนะ
โอ้หลายวันเลย
อันนี้กินได้สักกี่วันครับเนี่ย
โอ้ปีนึงไม่ทัน
กินทั้งปีเลยเหรอ
เอาแพมเพิร์สกับนมผงไว้ให้น้องนะลูกนะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะลูกนะตั้งใจเรียนนะลูก เอาลูกอ่ะ รับไปลูก โตขึ้นเป็นเด็กดีนะ
จนคนแห่เข้าไปให้กำลังใจให้หมวดไผ่เพื่อที่จะทำความดีและมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นแบบนี้ต่อไป